นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงข่าวปลอมที่มีเนื้อหาทำนองว่าได้ตำหนิพลตรีณัฏฐ์ ศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองเรื่องขอรับเงินบริจาคจากวัดพร้อมกับลงข้อความว่าข่าวนี้เป็นข่าวลวงยืนยันว่าอย่าได้หลงเชื่อโดยจะให้นักกฎหมายดำเนินคดีต่อผู้ที่นำเสนอข้อมูลนี้ค่ะ ทางด้านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายศิริพงษ์อังคสกุลเกียรติก็บอกว่าข้อความดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงเข้าใจว่าเจตนาของผู้โพสต์ต้องการที่จะบิดเบือนเจตนารมณ์ของนายกรัฐมนตรีค่ะทั้งนี้ยืนยันว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้มีความคิด เช่นนี้แต่อย่างใดซึ่งหากพบว่าข้อความดังกล่าวยังปรากฏและไม่ยุติสร้างความเสียหายก็จะต้องพิจารณาดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์รวมถึงการปล่อยข้อความอันเป็นเท็จนี้ด้วยทางนี้นายศิริพงษ์ยืนยันว่ารัฐบาลยินดีที่จะให้การสนับสนุนฝ่ายความมั่นคงยกตัวอย่างนะคะในการประชุมครม.ครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติงบประมาณให้กับฝ่ายความมั่นคงโดยที่ไม่มีการตัดงบประมาณซึ่งก็เป็นไปตามที่ฝ่ายความมั่นคงนั้นได้ขอมามุ่งหวังให้สถานการณ์ชายแดนนั้นคลี่คลายโดยเร็วค่ะ ส่วนกรณีที่ฝ่ายความมั่นคงมีความเห็นว่าส่วนใดมีความจำเป็นเร่งด่วนและมีผู้มีจิตสาธารณะอยากสนับสนุนกองทัพก็สามารถทำได้แต่สิ่งที่ต้องขอก็คือต้องชี้แจงให้ประชาชนทราบเพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาประชาชนนั้นสบายใจค่ะ การออกมาโพสต์ชี้แจงของนายอนุทินก็เกิดขึ้นหลังจากที่มีการแชร์ข่าวปลอมนี้ในโซเชียลว่า นายอนุทินนั้นได้ตำหนิรองณัฐรัฐบาลก็มีทำไมไม่ยกหูคุยไม่จำเป็นต้องหา งบจากวัดนะคะหลังจากที่พระนั้นได้มีการมอบเงิน สิบห้า ล้านบาทช่วยเหลือค่ะทั้งนี้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะพลตรีณัฐก็เป็นตัวแทนรับมอบเงินบริจาคจากหลวงตาสินทรัพย์หรือว่าพระสิ้นคิดจำนวน สิบห้า ล้านบาทมาช่วยในการสร้างถนนและดูแลทหารค่ะ